คุมบ้านเลยครับ
โอ้อ้ายไปไปไปบ้านโตโตคุ้มโตคุ้มได้อยู่บ่ไปอ้ายโตมีไผมาแตะอ้ายตัว
โอ้ยลูกน้องลูกน้องผมเต็มบ้าน
โอ้ยมาแค่แบบนี้
กินยายังไงเจ้า
กินแล้วครับ
นะ
กินสองเม็ด
เออเราเราเรื่องการกินยาเนี่ยมันต้องกินตลอดเลยบ่
กะมันคันเฮาดีขึ้นมันก็ต้องปรับสภาพยาคือกันครับเพราะว่ายาน่ะมันกินมันสิเฮ็ดให้ให้ง่วงให้ซึมให้อั่น
อืม อืม
ให้บางเทื่อก็เมื่อยครับเมื่อยเมื่อยมันก็เฮ็ดให้ร่างกายเราบ่บ่อยากไปไสบ่อยากเฮ็ดหยังนะครับมีแต่นอนอย่างเดียวนะครับบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ดีมันเฮ็ดให้เราบ่ฟุ้งซ่านนะครับบ่ฟุ้งซ่านครับก็ดีครับดีอยู่
อืม อืม เอ๊ะว่างที่ล่ะอันนี้ไหม
เขาสิออกอันอันเสียลิขสิทธิ์บ่นี้เขาสิซื้อหลายนะพี่
ฮะเออเอ
ลืม
ฮะเอเดี๋ยวถามนี่ว่านี่เศร้ามากนี่กินยาแล้วบ่
กินแล้วครับ
เที่ยงโอ้เหลือได้เออกิน
อ๋อ
กินยาเช้าเที่ยงแลงเลยแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
เช้ากินข้าว